พระเณร สำนักสงฆ์บ้านแจ่มน้อย แล้วก็ชาวบ้านแจ่มน้อยห้วยบง มาผสมปูน เทพื้นนะ ต่อให้เขาเก็บเกี่ยวข้าวข้าวเสียหายก็ตาม แต่วันนี้เรามาเอาบุญนะมาช่วยกัน ต้องขอบคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดดอนจันทร์ ที่ได้รับ เป็นเจ้าภาพอุปกรณ์นะ แรงงานก็นี่แหละมีพวกเราพระเณร ชาวบ้านนะมาช่วยกัน บรรยากาศเช้าวันที่ หลังวันปวารณาออกพรรษา
จะรอดในบ้านที่พลาว ตลอดนักเรียน
นี่เจ้าวาด ไม่เคยกลัวการผสมปูน สู้ ไม่ใช่อ้วนบัดดาย